ก็คือ คุณไม่รู้หรอกว่าพรุ่งนี้คุณจะมีลูกค้าไหม คุณไม่รู้หรอกว่า ชั่วโมงหน้าคุณจะมีไหม คุณไม่รู้หรอกว่าทั้งวันคุณจะได้ลูกค้าขนาดไหน คือคุณอยู่กับความไม่แน่นอน นี่คือมะขามฝักใหญ่ของวารุตา ตอนนี้ฝักของเขาเริ่มสุกหมดแล้วนะคะ แห้งสนิทเลยค่ะ วรุตาต้องปีนแล้วล่ะค่ะ เพื่อที่จะเอาเขาลงมา ไม่อย่างนั้นแห้งหมด ดูความที่แห้งสนิท มะขามนี้นะคะ เป็นมะขามไว้ดอง เปรี้ยวปาก คือใครกินหมดฝักเนี้ยวรุตายอมเลยค่ะ ต้นนี้เป็นต้นที่ใหญ่มากของวารุตา เราเรียกต้นมะขามต้นนี้ว่ามะขามของพ่อ เพราะว่าเป็นต้นมะขามที่ได้มาจากงานพิธีพระราชทานค่ะ วารุตามีมะขามอีกชุดหนึ่งนะคะ เป็นมะขามของเพื่อนบ้านที่ไปเก็บมา วันนี้อยากจะทำมะขามคลุกเอาไว้กินค่ะ ใครพร้อมกันแล้วไปค่ะ ไปช่วยวรุตาทำด้วยกัน แล้วก็ทำไปกินกันไปชิมกันไปค่ะ เจ้าทำไร มะขามของเพื่อนบ้านเขาก็เริ่มแห้งแล้วนะคะ วรุตาก็ได้มาถาดหนึ่ง ของเพื่อนบ้านอร่อย คือมันหวานอมเปรี้ยว นี่ของวารุตา เอาไปห่างๆเลย นั่งไปก็น้ำลายไหลไปค่ะ อร่อย โอ้ย อันนี้แห้งเชียว วรุตานั่งตากแดด ขอลองคลุกดูก่อนว่าจะเป็นแบบไหน เริ่มด้วยเกลือ อุ้ย อย่าเยอะ อย่าเยอะ น้ำตาล น้ำตาล แล้วก็พริกป่น แล้วก็คลุกคลุก เปรี้ยวปาก เผ็ดเผ็ด เปรี้ยวๆ หวานหวาน มะขามนะคะ เราทำแบบนี้ไว้นะคะ เราก็สามารถที่จะเก็บกินได้ทัน แล้วเวลาเราเดินทางไปไหน ขึ้นรถลงเรือไปเหนือล่องใต้พกไปด้วยค่ะ แก้วิงเวียน แก้อ้วก แก้อาเจียนได้หมดเลยค่ะ มา ใครอยากกินกับวรุตามาลุยด้วยกันเลยค่ะ ที่เคยคุยเอาไว้นะคะ คลิปที่แล้วว่าวรุตาจะมาเล่าว่า ทำไมแฟนของวรุตาถึง ได้มาทำแท็กซี่จากที่เขาเป็นช่างซ่อมรถ 10 ล้อ คือต้องเกริ่น ตั้งแต่ตอนอดีตที่เขาอยู่ฝั่งตะวันออกเยอรมันตะวันออกนะคะ เขาก็ได้เริ่มเป็นเด็กฝึกงานตั้งแต่อายุตอน 16 ปี ตอนนั้นเขาก็เริ่มที่จะ มีรายได้ เมื่อมีรายได้นั่นก็คือต้องเสียภาษีแล้วก็เก็บเงินเข้าบำนาญตั้งแต่ตอนอายุ 16 ปีนะคะ แล้วก็ทำงานมาเป็นเด็ก ซ่อมรถอยู่อย่างนั้น ตอนอยู่เยอรมันตะวันออกนะคะ ประมาณ 9 ปี หลังจากนั้นพี่สาวเขาก็ย้ายมาอยู่ทางเยอรมันตะวันตก แล้วก็เขาก็ย้ายตามมาด้วย หลังจากนั้นเขาก็ทำงานในหน้าที่เป็นเด็ก ซ่อมรถ มาอีกประมาณ 8 ปี ก็ตีว่าประมาณ 18 ปีที่แฟนวรุตา ทำมาเป็นเด็กซ่อมรถ ทำไปทำมา ก็เริ่มมีความรู้สึกว่า มันไม่ใช่ ทำไมมันถึงไม่ใช่ แดดน่าจะส่องหน้าวรุตา เพราะว่า เด็ก ซ่อมรถ ก็คือเด็กซ่อมรถ เมื่อเจ้านายสั่ง ก็ต้องทำไม่ว่าดึกดื่นขนาดไหนคุณก็ต้องทำไม่ว่าวันนี้จะทำดึกขนาดไหนพอเจ้านายบอกว่าพรุ่งนี้ลูกค้าจะมารับเธอต้องรีบมาทำงานแต่เช้านะ จะต้องเคลียร์อะไรให้จบแม้ว่าจะเป็นวันหยุดหรือวันอะไรก็ตามเขาก็ต้องทำ คือมันดีไหมในการที่เรามีงานทำเยอะรายได้น่าจะเยอะตามไหมเขาบอกว่ามันไม่ใช่เพราะว่าเขาทำงานเยอะมากแต่สิ่งที่ได้รายได้ไม่ได้เยอะเลยบางครั้งเขาก็ไม่ได้ค่าโอทีแต่ต้องทำ สุดท้ายพี่สาวของเขา ซึ่งย้ายมาอยู่ที่เยอรมันตะวันตก เธอก็ทำหน้าอาชีพนั่นก็คือ คนขับแท็กซี่พี่สาวเขานะคะพี่สาวคนโตทำ เป็นคนขับแท็กซี่ แล้ว เขาก็มีความรู้สึกว่าเขาไม่อยากทำเป็นเด็กซ่อมรถแล้วอะแล้วซ่อมรถแต่ละครั้งเขาต้องซ่อมรถ10 ล้อไม่ใช่ซ่อมรถธรรมดา ซึ่งแล้ว พวกอุปกรณ์ต่างๆของรถอะคือมันใหญ่มากเขาต้องยกคนเดียวเขาต้องทำคนเดียว คือเขามีความรู้สึกว่า มันได้ไม่คุ้มเสียอะไรอย่างเงี้ย เขาก็เลยคิดจะเปลี่ยนงาน พอคิดจะเปลี่ยนงานปั๊บ สิ่งไหนล่ะที่เขาจะมองหาเพราะว่า เป็นเด็กที่มาจากตะวันออกแล้วมาสู่ตะวันตกก็เหมือนกับวรุตาที่ไปอยู่เยอรมันอย่างเงี้ยคือความรู้เราหรืออะไรอย่างเงี้ยมัน รอบตัวเรามันน้อยฉะนั้นสิ่งไหนที่เห็นที่เขาจับได้เขาก็ทำอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยเห็นพี่สาวเขาขับรถแท็กซี่เขาก็เลยบอกว่า เธอฉันอยากขับแท็กซี่ ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยแฟนบอกว่าไอ้พี่สาวบอกว่าก็ได้สิเธอก็มาทำ พอแฟนทำช่วงแรกนะคะมันเป็นช่วงที่เศรษฐกิจของประเทศเยอรมันก็กำลังบูม คนก็เรียกว่า เศรษฐกิจดีทิปดีลูกค้าเยอะอย่างเช่นวันเสาร์วันอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ย ก็จะมีคนไปเที่ยวคลับเที่ยวบาร์เที่ยวดิสโก้ให้ทิปดีบางครั้งแบบมันเป็นอะไรที่เลิศหรูมากเขาก็เลยทำติดต่อมาเรื่อยๆเรื่อยๆติดใจแล้วแฟนวรุตาเนี่ย จะเป็นคนที่เขาเรียกว่าขยันประหยัดอดทนคือ3อย่างอยู่ในตัวเขาเลยเขาสู้แบบยิบตา คือข้อเสียของการขับรถแท็กซี่นั่นก็คือ คุณไม่รู้หรอกว่าพรุ่งนี้คุณจะมีลูกค้าใหม่ คุณไม่รู้หรอกว่า ชั่วโมงหน้าคุณจะมีไหมคุณไม่รู้หรอกว่าทั้งวันคุณจะได้ลูกค้าขนาดไหนคือคุณอยู่กับความไม่แน่นอนเพราะความไม่แน่นอนแบบนี้มันต้องบวกกับอะไรคะบวกกับความอดทน เหมือนชั่วโมงนี้ลูกค้าไม่มา ชั่วโมงหน้าลูกค้าอาจจะมารัวๆก็ได้ เขาก็เป็นคนที่มีความอดทนเขาอดทนรอรอแล้วรอเล่าจนลูกค้าที่มาหาเขาเนี่ยเขารู้ว่าผู้ชายคนนี้ทำแน่นอนเขาอยู่แน่นอนเขาก็เลยได้ลูกค้าขาประจำ พอได้ลูกค้าขาประจำบวกลูกค้าจากศูนย์ที่เขาโทรมาบวกจากลูกค้าขาจรที่มาหาด้วยอย่างเงี้ยก็ทำให้เขาได้มีรายได้เข้ามาอย่างสม่ำเสมอ ทำให้เขามีความรู้สึกแบบ ทำอาชีพนี้แล้วมันเห็นตัวเงินมันเห็นเงินมันจับเงินได้อะไรอย่างเงี้ยแต่อาชีพนี้วรุตากำลังจะบอกอีกอย่างหนึ่งนะคะว่า มันมีความเสี่ยง เพราะว่าอะไร เพราะว่าเราทำงานอยู่กับคนแปลกหน้าเราไม่รู้เลยว่า คนที่มานั่งขึ้นอยู่กับเราเนี่ยเป็นคนดีหรือคนไม่ดีเขาหวังดีกับเราหรือว่าไม่หวังดีเพราะว่า คนขับแท็กซี่ มันก็ต้องเสี่ยงกับชีวิตที่เขาจะปาดคอเราเอาเงินเราปาดคอเราเอารถไปอะไรอย่างเงี้ย คือในเมืองนอกก็มีไม่ใช่ว่าไม่มีนี่ก็คือความเสี่ยงที่แฟนของวารุตาต้องเจอเหมือนลูกค้าบางคนบอกว่าเธอ พาฉันไปนอกเมืองไปเมืองนู้นเมืองนี้ได้ไหมเพราะว่าการที่เราเดินทางไปไกลๆหมายถึงเงินเยอะด้วยแน่นอนค่ะแท็กซี่ทุกคนเขาก็อยากจะได้ทำงานอ่ะเราก็หวังเงินใช่ไหม ฉะนั้นแล้วเนี่ยเขาก็ไปแล้วไปบางครั้งนะมันก็ไม่ได้เงินบางครั้งแบบโดนแบบเขาเรียกว่าโดนเทอ่ะโดนเทประมาณนั้นอะไรอย่างเงี้ยถ้าโดนเทแบบเนี้ยแล้วไปอยู่กับคนแปลกหน้าเราทำยังไงอ่ะและบางครั้งอ่ะถ้าเกิดเราเจอคนไม่ดีแถมเขาเอาเงินเราไปอีกอะไรอย่างเงี้ย ที่เคสแบบนี้ที่เจอบ่อยเพราะว่าเพื่อนของแฟนเขาเจอบ่อยแล้วโชคดีที่แฟนของวรุตาไม่เจอ เคยเจอบ้างแต่ไม่ได้รุนแรงถึงขั้นต้องเสียชีวิตแล้วเขาเป็นคนที่ขยัน ขยันนั่นคือ7วันทำงานประหยัดใช้จ่ายแบบไม่ฟุ่มเฟือยกินน้อยแบบอยู่น้อยแบบประหยัดมากและอดทนในการรอคอยเพื่อที่จะให้ลูกค้ามา ช่วงแรกที่เขา เศรษฐกิจดีเงินก็จะดีพอเศรษฐกิจแย่ยิ่งเจอโควิดเจออะไรไล่ไล่ไล่มาเศรษฐกิจย่ำแย่ถึงขั้นตอนนั้นคือแทบจะเรียกว่า แท็กซี่นี่แทบจะหายไปจากโลกนี้เลย <laughs> คือ รายได้ไม่เข้าแต่รายจ่ายคุณต้องจ่ายออกและทุกครั้งที่กลับมาบ้านแฟนของวรุตาก็จะเป็นแบบที่ว่า <sighs> ทำไมมันถึงได้ยากแล้วก็เหนื่อยแล้วก็หนักขนาดนี้ จาก เด็ก ซ่อมรถ10ล้อมาสู่ คนขับแท็กซี่เหตุผลง่ายๆนั่นก็คือ รายได้ไม่พอกับการทำงานคือ งานเยอะเงินน้อยแต่พอมาเจอขับกับแท็กซี่ ช่วงแรกดีพอเศรษฐกิจไม่ดีทุกอย่างก็ไม่ดีตามแต่ค่าใช้จ่ายยังคงเท่าเดิม มันก็เลยเกิดความไม่แน่นอนเกิดขึ้นแล้วที่สำคัญนั่นก็คือเกิดความไม่แน่นอนขึ้นกับชีวิตของเขาด้วย เราเลยถึงได้มาอยู่ที่นี่อยู่ที่ปากช่องอยู่ที่ประเทศไทยค่ะ ก็ต้องขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ให้กับวรุตาด้วยดีเสมอมานะคะอย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะเพราะว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งเดียวที่หาซื้อไม่ได้ค่ะเดี๋ยวเจอกับวรุตาในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย